สวัสดีครับอัลติสเข้าใหม่สีดำนะครับนานๆจะมีทีนะครับสีดำมีคันเดียวนะครับสภาพสวยสภาพเนียนกริบเลยเรียกว่าสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับอัลติสตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไมล์น้อยนะครับไมล์หลักหมื่นหายากรถหน่วยงานปศูนย์ด้วยนะครับไมล์หลักหมื่นหายากนะย้ำเลยนะครับตัวนี้สีดำมีคันเดียวนะครับราคาดีนะครับปกติอยู่ประมาณสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน วันนี้เอาไปนะครับราคาดีๆแบบนี้ สีดำหล่อๆสภาพเนียนกริบนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับรถคันนี้ได้ปีสิบเก้าด้วยนะครับได้โฉม minor change ปีสิบเก้านะครับไม่ใช่ปีสิบแปดนะครับโฉมนี้นะครับปีสิบเก้าได้ปีใหม่นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยสภาพเดิมกริบเนียนเลยผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า อัลติสตัวนี้โฉม minor change นะครับสีดำสภาพหล่อสภาพเนียนเลยตัวนี้บอกก่อนนะว่าได้รถที่เป็นระบบเบรกนะครับ เอ บี เอส สี่ล้อล้อหน้าดิสล้อหลังดิสแล้วนะครับ บอกก่อนนะว่ารถที่เราขายทุกคันนะสภาพเดิมย้ำเลยว่าสภาพเดิมไม่มีชนหนักต่อต่อต่อรถใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยเดิมเกรด A แบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับตัวกันชนหน้าจะได้เป็นสีดำด้านนะครับและก็ตัวกระจังหน้าจะเป็นสองชั้นโครเมียมนะครับมีไฟ daytime มาให้ครบๆสวยๆเดิมๆนะครับและรายละเอียดรอบรถนะครับสีสันผิวพรรณรถเนี่ยสภาพเดิมกริบสวยมากนะครับย้ำว่าสวยเลยนะครับและเป็นรถสีดำคันเดียวที่นะครับ ได้สภาพเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่นี่คือรถมือสองนะครับไม่ต้องบอกว่ามือหนึ่งนะมันเหมือนมากนะครับแต่ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับและไมล์ก็บอกเลยว่าหลักหมื่นเท่านั้นไมล์หลักหมื่นรถในงานนะครับย้ำว่าหายากนะครับคือคัดมาให้แล้วนะครับคัดมาให้แล้วนะครับและดูนะรายละเอียดรถบอกเลยว่าเดิมสวยกริบเลยแม็กเป็นสีเทาดำปัดเงานะครับแบบนี้ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส นะครับยางนะครับขอบสิบหกสภาพเดิมๆสวยๆยางปียี่สิบสามนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเรียกว่าเช็คระยะมาครบๆเลยนะครับเช็คประวัติศูนย์ได้ซุ้มล้อโครงสร้างได้เดิมๆนะครับตัวเครื่อง Dual วี ที ไอ นะครับตัวนี้นะครับ กระจกด้านหน้านะครับตัวนี้นะสภาพเดิมกริบเลยนะครับกระจกเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับจากศูนย์กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมในตัวและตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับหูจับประตูทั้งสี่บานนะครับมีเส้นสปอร์ตโครเมียมมาให้ครบ ตัวรถการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลลิตรนะครับเชื้อเพลิงเติมเบนซินเท่านั้นนะครับเบนซินเก้าหนึ่งเก้าห้าเติมได้หมดเลยนะครับและผมจะบอกว่าตัวนี้นะครับสีดำมีคันเดียว ปกติจะเจอสีบรอนซ์เงินใช่ไหมแต่นี่คือสีดำนะครับใครชอบสีดำบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเบาะหนังสีเบจสีครีมเบาะหนังสภาพใหม่กริบเนียนกริบเลยนะครับใหม่กริบเนียนกริบนะครับสีสว่างสว่างแบบนี้นะครับสวยมากดูดีดูสวยมีออร่าเลยนะครับ คือเบาะเนี่ยสภาพใหม่มากไม่เจ็บไม่ช้ำเลยนะครับไม่มีคราบขี้โคลงขี้ไคลใดทั้งสิ้นเลยสวยมากเรียกว่ารักษาอย่างดีเลยคันนี้นะครับและดูนะ หัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมแผ่นเพจเดิมนะครับนี่เดือนสิบ เดือนกรกฎาคมปีสิบเก้านะครับโครงสร้างเดิมๆสปอตเป็นอาร์คดูได้เลยนะครับ เดิมๆทุกเม็ดทุกจุดไล่ดูได้นะครับนี่เดิมๆนะครับ มา คันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยคุ้มค่านะครับจัดได้เลยคันนี้นะครับ แอร์แบ็กมีให้ครบซ้ายขวาคอนโซลเป็นบุนุ่มตัดกับสีเบจสีดำตัดกันสี two-tone นะครับแล้วก็เกียร์ซีเป็น sequential shift แบบออโต้นะครับบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยนะครับโคตรสวยนะครับ ขอบกระจกจะเป็นเส้นสปอร์ตแบบนี้นะครับนี่และดูนะครับเสา C ด้านท้ายนะครับ โครงสร้างสภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆเม็ดอาร์คชัดๆคมๆทุกจุดหูคล้องนะครับหูคล้องจุ่มสียังอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ ไมล์เก้าหมื่นห้าพันโลนะครับนี่คือสภาพไมล์เก้าหมื่นห้าพันโลนะครับปกติเจอแสนห้าแสนหกแต่วันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากกับสเปคราคาขนาดนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับออกใหม่ แปดแสน ไม่ต้องนะครับไม่ต้องดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องนะครับวันนี้บอกเลยว่าฟรีดาวได้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับคันนี้รายได้ หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่น ข้าราชการพนักงานบริษัทออกได้นะครับบอกเลยนะว่าออกได้นะครับด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding แบบปลายดาบสมุไรนะครับและดูนะเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับเป็นเก๋งขนาดกลางนะครับที่ดีไซน์มาด้านห้องห้องเก็บสัมภาระใหญ่มากกว้างมากนะครับ ใหญ่มากกว้างมากเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับโครงสร้างสภาพเดิมนะครับโครงสร้างสภาพเดิมแล้วดูนะนี่ครับให้ดูรายละเอียดเม็ดโอเม็ดอาร์สปอตเดิมเห็นไหมครับ หัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับขอบต่างๆเรียกว่าเดิมเลยนะครับสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับไฟท้ายจะเป็นไทโคริโตนะมีสองแบรนด์นะครับที่ อาร์ ที เขาใช้นะครับจะมีตัวสแตนเล่กับตัว ไทโคริโตสองแบรนด์นี้เท่านั้นนะครับ และโครงสร้างเดิมๆสภาพเดิมนี่เห็นไหมโครงสร้างตรงนี้ได้เดิมๆเลยนะครับเดิมๆนะครับนี่โครงสร้างเดิมไม่บิดไม่งอไม่คดไม่เคี้ยวแล้วดูตัวถังนะครับตัวถังเดิมซีลเดิมนะครับนี่ซีลสีเบจครีมๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมเลยนะครับ ซีลสภาพเดิมตัวถังเดิมด้านท้ายเดิมไม่มีชนนะครับนี่เดิมๆไม่มีชนนะครับ ตัวถังเดิมคานกลางสภาพเดิมไหมครับนี่คานกลางได้เดิมนะครับอ่ารถคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับราคาดีแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับยางก็ปียี่สิบสามประหยัดไปประมาณ สองหมื่น แล้วนะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่ปียี่สิบสามและด้านหลังจะมี fast charge สองจุดหนึ่ง แอมป์มาให้นะครับแล้วดูเบาะด้านหลังเบาะด้านหลังนะครับนี่เป็นเบาะหนังสีเบจเบจครีมๆแบบนี้นะครับจุดยึด Isofix มีให้ครบๆนะครับ โครงสร้างด้านท้ายตรงนี้ก็เดิมเช่นกันเม็ดโอเม็ดอาร์สปอตเดิมนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยพร้อมใช้นะครับสมัยที่นะครับ เวลาอยู่ใกล้มันจะแตะเปิดแต่ล็อกให้เลยครบๆได้นะครับถ้ากุญแจอยู่นอกรถนะกุญแจในรถไม่ไม่สามารถจะล็อกได้นะครับกระจกไฟฟ้ามีให้ครบครบปรับได้สีทาง push start มีครบไมล์เก้าหมื่นห้าพันโลนะครับไมล์เก้าหมื่นห้าพันโลนะครับอ่าเกียร์ sequential shift นะครับเบรกมือ manual ที่วางแก้วน้ำสองใบมีให้ครบเบาะหนังคือผมบอกเลยว่าเบาะคันนี้สภาพคือใหม่มากเลยนะครับเหมือนถอยมาจากป้ายแดงเลยนะครับสภาพใหม่กริบแทบเหมือนแทบไม่ได้ใช้งานดูดิไม่มีรอยยุงรอยยุบเลยอ่ะ ใหม่มากนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยคุ้มรีบทักรีบโทรหาเป้นะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับเลขไมล์นะเดี๋ยวซ้ายดูเลยเหยียบเบรกกด push start นะครับ ตัวนี้จะ push start อยู่ทางขวานะครับอ่า ไมล์แปไมล์เก้าหมื่นห้าพันโลนะครับไมล์เก้าหมื่นห้าพันโลไมล์น้อยมากนะครับจอเรืองแสงแบบ Optitron นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับแล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ก็มีครบๆเช่นกันนะครับสภาพสวยคอนโซลสวยๆแบบนี้นาฬิกาดิจิตอลบอกเวลามีครบๆแอร์เย็นฉ่ำถึงด้านหลังนะครับกุญแจนะครับนี่ดอกแท้ๆแบบนี้เป้มีให้ครบนะครับแถมน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะครับใครได้ไปบอกเลยคุ้มมาก traction control ระบบป้องกันการล้อฟรีล้อเลื่อนไหลเป้ก็มีให้นะครับ ทางซ้ายจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ปัดน้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวฉีดเนาะแล้วก็ด้านหน้าเป็นปุ่มเปิดไฟนะครับ อ่ามีให้ครบเหมือนกันนะครับไมล์เก้าหมื่นห้าพันโลย้ำว่ามีคันเดียวแอร์แบ็กมีให้ครบซ้ายขวาหัวเข่าเสา B เสา C มีให้ครบนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ ที่บอกเลยว่าสภาพรถกริบมากเนียนมากนะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะครับ อัลติสตัวนี้สีดำหล่อๆและโครงสร้างนะครับฝากระโปรงเปิดมาสภาพเดิมเลยสังเกตนะครับอัลติสนะสติกเกอร์มกนะครับสองจุดนี้จะอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับนี่ขอบต้องเดิมแบบนี้กดเข้าไม่แข็งกระด้างนะครับนี่กดเป็นรอยแบบนี้โอเคนี่คือฝาเดิมฝาแท้หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับไม่มีเปลี่ยนไม่มีชนนะครับอันนี้คือของเดิมนะครับโคตรสวยเลยสภาพคันนี้คือกริบมากนะครับเพราะไมล์เก้าหมื่นหายากนะครับ นี่ครับผมก็โหลกต่างซ้ายขวาเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบๆนะครับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบๆนะครับสภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมคานหน้าเดิมนะครับ หัวน้ำน้ำเดิมทั้งหมดนะครับอ่าเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับนี่เดิมนะครับรถเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับตัดติดง่ายใครชอบก็จัดได้คันนี้บอกเลยว่าสวยมากคุ้มมากนะครับคันหน้าต่างๆสภาพเดิม เอ บี เอส สี่ล้อมีให้ครบๆนะครับหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับสภาพสวยสภาพเดิมเลยสนใจคันนี้ add ไลน์มาทักมาหาเป้บอกเลยว่าอย่าพลาดนะครับมาไวไปไวสีดำมีคันเดียวนะครับอัลติสสีดำปีสิบเก้าด้วยย้ำว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นแกะให้หมดทุกจุดแบบละเอียดแบบนี้แล้วลูกค้าคนไหนสนใจ add ไลน์มาทักมาหาเป้นะครับไม่อยากพลาดจริงๆนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า และบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนได้ถึงเจ็ดเอ้ยแปดสิบสี่งวดนะครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลยได้เลยนะครับรับประกันให้เร็วรถเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีต่อตัวรถไม่มีจมน้ำเล่มไม่ชำรุดสูญหายโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ยังโสดยังว่าง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้น อ่าคันนี้ก็พารีวิวดูทั้งหมดแล้วนะครับสีดำอัลติสปีสิบเก้านะครับสภาพใหม่มากสวยมากนะครับคันนี้ย้ำเลยนะว่าห้ามพลาดราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับเรียกว่าได้รถไมล์น้อยไมล์แค่ เก้าหมื่นห้าพัน โลนะครับรถในงานประวัติศูนย์เช็คศูนย์ได้ตั้งแต่เริ่มยันใช้งานปัจจุบันนะครับและบอกเลยสภาพนี้คุ้มมากๆนะครับแถมว่าแถมนะครับน้ำมันเต็มถังให้ด้วยสนใจ add ไลน์มาทักมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับอย่าลืมอย่าพลาดเด็ดขาด add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดแอลติสสวยคันนี้สีดำเนียนๆหล่อๆมีคันเดียวเท่านั้นนะครับไม่อยากให้พลาดเลย